ทั้งโลกเลยก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ
ก็ทีเสวนาว่าจะไปจะไม่ได้ออกนอก
ทีนี้เมื่อกี้เราได้ฟัง ว่าที่หนองอียอเนี่ย
เออจะไป ค่ะ
เด็กและเยาวชนเนี่ยตีกันยกพวกเอ๊ะแล้วมันทำไง
โอเคนะคะค่ะ
เราจะไปสั่งสอนอะไรยังไงก็คงไม่หยุดตีกัน
ค่ะ
นะฮะ
ได้ได้
พออธิบายอย่างนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยที่อยู่ตรงนี้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เนี่ยหน้าผาก
เออตอนนี้มันจะมีรถอะไรป้ายแดงได้ใช่ไหม
เป็นสมองส่วน ปัญญา
จำไม่ได้คำว่านอนเนนนอนเนน
วิจารณญาณ และศีลธรรม
รถ
อยู่ข้างนี้นะฮะ
มาสด้า
ส่วนสมองส่วนหลังเนี่ยเป็นส่วนเพื่อ
สีขาว สีขาว เออ 08 08
เอาชีวิตรอดเพื่อต่อสู้เพื่อหลบภัยเพื่ออะไรก็แล้วแต่
ทำนองนี้ จำไม่ได้ว่าเพิ่งขับ
ข้างหลัง
ขับมาได้ 2-3 วัน 0989 0989ถ้าจำไม่ผิด
นะ ทีนี้เด็กทุกคนเนี่ย มันอยากทำของใหม่
ค่ะค่ะ
สิ่งต่างๆเนี่ยมันใหม่ของเขาเขาอยากทำของใหม่อยากทำอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ด้วยตัวเขาเองก็ไปกระตุ้นสมองส่วนหน้า
เอออยู่เอ้ยน้องนี่อยู่ใกล้อาจารย์ สภาพัฒน์
เขาจะมีความสุขที่ได้ทำ แต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยคอยไปกระตุกไปสอนไปอย่างงู้นอย่างนี้คอยห้ามคอยทำอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโทรไปหาท่าน จะคุยอะไรนิดหน่อยเรื่องอื่นนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กมันจะกระตุกไปใช้สมองส่วนหลัง
ค่ะค่ะ
คิดสู้ <laughs> กระตุกไปข้างหลังนะฮะ และศีลธรรมจะไม่เกิด นะฮะลองไปสังเกตสิสังคมไทยเนี่ยเน้นการสอนเยอะมากเลย นะฮะครูสอนพระสอนใครสอนแต่ศีลธรรมก็ไม่เกิดนะฮะ
ก็สอนเยอะ
แต่ถ้าเด็กได้คิดเอง ศีลธรรมจะเกิดเพราะมันคิดเองมันใช้สมองส่วนหน้าและศีลธรรมมันอยู่ตรงนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ว่ามีสภาเด็กและเยาวชนตำบลเนี่ยผมคิดว่าเป็นการทดลองที่สำคัญ อย่างที่เรียนตอนแรกแล้วผู้ใหญ่เนี่ยคอยหนุนให้เด็กคิดเองคิดเองทำเองรวมตัวกันเขาอยากทำอะไรดีๆเนี่ยให้ศีลธรรมมันเกิดแล้วก็มันกระตุ้นสมองส่วนหน้าแล้วเขาสามารถคิดอะไรดีๆได้เยอะบางคนอาจจะอยากทำวิทยุกระจายเสียงทำนู่นทำนี่อะไรผู้ใหญ่คอยหนุนครับและอย่างที่เราเห็นเนี่ยพอเขาได้คิดเองทำเองเนี่ยเขาก็หยุดตีกัน <laughs> เขามีความภูมิใจได้ไปทำเรื่องดีๆอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากก็ถ้าสยามกัมมาจลเนี่ยจะไปทดลอง ตรงนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะฮะและหนักเข้าเนี่ยสามารถขยายไป ได้ทุกตำบล ทุกตำบลเนี่ยมี เดี๋ยวมันขยายเองอ่ะพอมันมีจำนวนถึงขนาดนี้ก็ขยายเอง มีสภาเด็กและเยาวชนตำบล แล้วก็เด็กและเยาวชนได้ทำอะไรดีๆได้เรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวเชื่อมโยงกันระหว่างตำบลอีกเดี๋ยวเชื่อมโยงกันระหว่างจังหวัดอีกก็จะเป็นเครือข่ายของเด็กและเยาวชนเรียกว่าทั้งประเทศเลยเขาจะเรียนรู้จากกันเขาจะทำอะไรกันเราก็ผู้ใหญ่ก็ได้เห็นอนาคต ที่จะไปข้างหน้า ก็คิดว่าสยามกัมมาจลก็มาถูกทางแล้วก็ขอ เชียร์ให้ไปทางนี้ยิ่งยิ่งขึ้นครับ
เรียนหนังสือจนถึงประถม6เนี่ย จบป.6 แล้วผมยังท่อง A ถึง Z ไม่ได้เลย วันๆไม่เคยอ่านหนังสือ เล่นการพนัน นะใครมองผมขนาดนี้ไม่นึกว่าผมจะมีชีวิตอย่างวันนี้ได้ แต่ว่ามันมีจุดพลิกชีวิตคนส่วนใหญ่จะมีจุดพลิก แล้วน้องสุริยาพูดไปคำหนึ่งผู้ใหญ่ใจดี สำหรับผมเนี่ยนั่นคือคีย์เลย ผมไปเจอครูใหม่คนหนึ่งซึ่งเขาใจดีมากแล้วเขาดูแลเราอย่างใกล้ชิดเขาเป็นห่วงเป็นใยเราเนี่ยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ดีไม่ได้อะ เพราะผู้ใหญ่คนนี้เขาใจดีเหลือเกิน นะฮะเป็น brother ที่ลาออกจากอัสสัมชัญนะโชคดีมากเลยแกลาออกจากอัสสัมชัญแล้วก็แกมาแต่งงาน นะเป็นพระลาออกจากศึกนะฮะแล้วมาแต่งงานแล้วก็มาสร้างโรงเรียน แล้วก็เตี่ยผมก็ไปช่วยเขาสร้างนะฮะเป็นผู้รับเหมาช่วยเขาสร้างเสร็จแล้วแกไม่มีตังค์แกจ่ายไม่ครบเตี่ยก็เลยคว้าผมออกจากโรงเรียนเก่าซึ่งถ้าจะหมดสภาพนะฮะกำลังหมดสภาพจับมาใส่ในโรงเรียนใหม่ จากนักเรียนที่เคยสอบได้ 51-52% คาบเส้นเกือบตกเนี่ยนะครับ ผมเข้าไปเรียนปีแรกสอบได้ที่2นะนักเรียน4คน <laughs> โอ้จาก 50% นี่เป็น 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้แล้ว brother คนนี้แกจะจี้จ้ำจี้จ้ำไชทุกวันเลยแหละเรียกว่าให้เราแกไม่มีนักเรียนกี่คนแกจ้ำจี้จ้ำไชเปลี่ยนนะครับ ครูผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเป็นจุดสำคัญ ทีนี้เรื่องที่เล่ามาเนี่ยทั้งสองแห่งเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นบทเรียนต่อสังคมไทยโดยเฉพาะ หน่วยงานที่ จะต้องรับผิดชอบในการพัฒนาสมองและสติปัญญาของเยาวชนไทยค่อนข้างจะมาก กระทรวงผมเนี่ยผมมาจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย พอบอกว่าเด็กของเราเนี่ย IQ สำรวจมาแล้ว IQ ไม่ถึง100นะฮะมันแย่ พวกผมก็จะบอกว่าเฮ้ยขาดไอโอดีน นะฮะเอาเกลือต้องเติมไอโอดีนเอาแม่ต้องกินไอโอดีนขาดไอโอดีนก็คงจะจริงมีส่วนนะครับ ท่านอาจารย์ประเวศพูดถึงเรื่องสมองเนี่ย เด็กที่ฉลาดเนี่ย สมองนอกจากเซลล์มันต้องมีเยอะแล้วเนี่ยมันต้องมีเชื่อมมีเส้นฝอยเชื่อมระหว่างเซลล์สมอง และตัวไอโอดีนเนี่ยจะทำให้เป็นพลังภายในที่ทำให้เส้นฝอยเชื่อมกันเยอะ แต่มันต้องมีสภาพแวดล้อมภายนอกกระตุ้นให้เส้นพวกนี้มันงอกด้วยนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยยังทำไม่พอเนี่ยคืออย่างที่ท่านกำลังทำนี่แหละครับ คือผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาสร้างบรรยากาศให้ครอบครัวเข้ามาพ่อแม่เข้ามา แล้วทำให้ความอบอุ่นกับเด็กให้โอกาสกับเด็กในการเรียนรู้ นะฮะ เชื่อว่าถึงแม้ขาดไอโอดีนถ้าสภาพแวดล้อมดีก็ไปได้ ถ้าได้ทั้งไอโอดีนด้วยได้ทั้งสภาพแวดล้อมที่ดีด้วยเนี่ย อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ซึ่งมีเฉพาะในมนุษย์นะครับ เรียกว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อมนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถที่จะเรียนรู้ที่จะควบคุมความต้องการของสมองส่วนหยาบได้ เพราะว่าในสัตว์ชั้นสูงอื่นๆต่ำไปกว่ามนุษย์เนี่ยสมองส่วน หน้าสุดเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นลิงอาจจะสามารถเรียนรู้ที่จะหาอาหารได้ แต่ว่าการจะควบคุมความต้องการทางเพศหรือความก้าวร้าวก็คงไม่ได้แบบมนุษย์ ครับคราวนี้ที่น่าสนใจของสมองส่วนหน้าสุดคือสมองส่วนหน้าสุดเนี่ยมันเป็นส่วนที่มีการจัดระเบียบหลังสุด ในตลอด 25 ปีแรกของชีวิตมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดเขาเรียกว่าการจัดระเบียบของมนุษย์ตามความรู้ใหม่เนี่ยมันมาจากหลังมาหน้านะครับมันถึงเกิดทฤษฎีที่เราเรียกว่า brain based learning นะและใน brain based learning เนี่ยทำไมถึงพบว่าหน้าต่างแห่งโอกาสของช่วง วัยอนุบาลเนี่ยเป็นเรื่องของภาษา นะครับ แล้วก็คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยหน้าต่างแห่งโอกาสมันอยู่ในช่วงของวัยเรียน นะครับคราวนี้ถ้าถามว่าวัยรุ่นหน้าต่างแห่งโอกาสคืออะไรหน้าต่างแห่งโอกาสของวัยรุ่นก็คือการพัฒนาความสามารถในการมีวิจารณญาณและการตัดสินใจ แต่ปรากฏว่าระบบโรงเรียนเราเนี่ยกลับไปเน้นแต่เรื่องวิชาความรู้ คือพูดง่ายคือเราละทิ้งโอกาสที่สมองถูกออกแบบมาว่าช่วงวัยนี้นะครับ ในตั้งแต่อายุ 12 เป็นต้นไปเนี่ยสมองส่วนหน้าสุดเนี่ยมันจะสร้างใยประสาทว่าจำนวนมาก โดยยังไม่ได้จัดระเบียบ นะเราเรียกกระบวนการนี้ว่า proliferation พอเริ่มเรียนรู้ไปมันจะเรียนรู้ได้ง่ายมากเลยเพราะมันมีใยประสาทเยอะอยู่แล้วก็จะเกิดกระบวนการจัดระเบียบใยประสาทเรียกว่า pruning ก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ควบคุมตัวเอง กระบวนการนี้นะครับเขาก็เปรียบวัยรุ่นเหมือนกับ conductor ที่ยังไม่ชำนาญ อาจารย์ลองนึกถึงแบบวงออเคสตราที่มี conductor ที่ไม่ชำนาญนะครับ มันก็จะทำให้ดนตรีไม่เพราะ อันนี้คือช่วงที่เขาเรียกว่าเป็น adolescent turmoil หรือว่าเป็นช่วงที่ว้าวุ่นของ adolescent นะแต่ว่าถ้าให้โอกาสเขาสักนิดหนึ่งเขามีความชำนาญขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มเป็น conductor ที่เชี่ยวชาญคราวนี้ดนตรีก็จะฟังเพราะ อันนี้ก็คือเปรียบแบบเช่นฟรูยาเนี่ยนะครับก็คือเขาได้โอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาความเชื่อมโยง ดนตรีชิ้นต่างๆที่มีอยู่แล้วในสมองเขาเนี่ยเข้าด้วยกัน นะครับสมองส่วนต่างๆนี่ก็เหมือนกับดนตรีแต่ละชิ้นที่ยังไม่ได้ถูกเชื่อมโยง นะมันก็จะถูกเชื่อมโยงในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากแนวคิดนี้นะครับวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นโอกาสทองแต่ก็เป็นวิกฤตเหมือนกัน เป็นวิกฤตก็คือเราไม่ได้ดูแลให้เขาได้มีโอกาสที่จะพัฒนาสมองส่วนคิดให้ควบคุมสมองส่วนอยากได้นะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าพฤติกรรมของมนุษย์ที่จะเป็นเชิงคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันถูกกำหนดใหญ่ๆอยู่แค่สอง ไม่ใช่แค่นะครับโดยหลักอยู่2ช่วงคือช่วง 3-6 ปีกับช่วงวัยรุ่น นะครับเราลองมาจินตนาการนะครับว่าถ้า 3-6 ปีดีแต่วัยรุ่นแย่จะเกิดอะไรขึ้นครับ 2ถ้า 3-6 ปีแย่แต่วัยรุ่นดีจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนถ้า 3-6 ปีวัยรุ่นดีแล้วก็วัยรุ่นดีก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้ดีแน่นอน การศึกษาเขาพบว่าอย่างนี้ครับถ้า 3-6 ปีดี หลายคนมีบทเรียนนะครับผมคิดว่าในนั่งอยู่ในห้องนี้ก็จะมีบทเรียนกับลูกหลานตัวเองก็คือเลี้ยงลูกมาได้ 3-6 ขวบได้ดีแต่พอวัยรุ่นเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุ นะเข้าไปหัวโขกก้นขวิดอะไรพวกนี้เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้ยังมีโอกาสจะเกิดจะเปลี่ยนออกมาดีได้เยอะถ้าได้รับโอกาส นะครับแต่ว่าถ้า เขาลบทั้งคู่ นะคือ 3-6 แย่ แล้ววัยรุ่นก็แย่อันนั้นโอกาสจะน้อยมากครับ คราวนี้ถ้าเกิด 3-6 ปีเขาแย่ แต่ช่วงวัยรุ่นเขาดีมันมี4โอกาสนะ อันเนี้ยกลุ่มนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะดีได้ ท่านจะเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะให้ดีได้ในถึง3กลุ่ม คือโอกาสที่แย่ที่สุดเนี่ยมีกลุ่มเดียวคือกลุ่มที่แย่ทั้งช่วงวัย 3-6 และช่วงวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าแม้กระทั่ง 3-6 ปีแย่แต่มีวัยรุ่นที่ดีก็จะดึงเข้าไปได้นะครับอันนี้นี่ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจมากในแง่ของพัฒนาการคราวนี้เขาบอกว่าอะไรที่จะเป็นปัจจัยเกื้อหนุน นะปัจจัยเกื้อหนุนที่จะทำให้เด็ก นะครับออกมาดีได้เนี่ยนะครับไม่ว่าเขาจะมีลบในช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อหรือไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่นะครับผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งที่เด็กไว้วางใจแล้วก็สามารถที่จะดึงเขาออกมาได้ อันที่สองนี่คือเพื่อนทางบวก อันที่สามที่จริงก็เป็นเพื่อนนั่นเองครับแต่เราก็ใช้คำพูดใหม่คือกิจกรรม ที่ดึงให้เด็กเกิดความสนใจได้นะครับพวกนี้นี่ก็เป็นปัจจัยเกื้อหนุนซึ่ง เขาก็มีการวิเคราะห์กันว่ากิจกรรมที่ดึงเด็กวัยรุ่นได้เนี่ยนะครับมันจะมีที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่กิจกรรมสร้างสรรค์ทุกอย่างทำให้เด็กดีได้ กิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำให้เด็กดีได้เนี่ยครับมันจะมีลักษณะอยู่3ประการอันที่1คือว่ามันจะต้องให้เด็กบริหารจัดการเอง เพราะโรงเรียนขณะนี้ก็มีกิจกรรมมากมายประเคนใส่หัวเด็กครับแต่ไม่ได้ผล เพราะว่าเด็กไม่ได้คิดเองบริหารจัดการเอง อันที่2คือต้องให้เด็กดำเนินอย่างต่อเนื่อง เราเห็นว่ากิจกรรมในโรงเรียนจำนวนมากเป็นกิจกรรมแบบอีเวนต์เช่นกีฬาสีเทอมที่2ไหว้ครูเทอมที่1อาสาฬหบูมาฆะวันพ่อวันแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นอีเวนต์ตลอด แล้วก็ไม่ได้เกิดจากการเด็กคิดเองทำเองนะถ้าเด็กคิดเองทำเองและทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อันที่3นะครับปัจจัยข้อ3นี้สำคัญนะครับมีการสืบทอดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง คือมันไม่ได้จบแค่ภายในปีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะเป็นกิจกรรมที่มีผลต่อความสร้างสรรค์เยาวชนมากผมคิดว่าบทเรียนจากทั้งสองแห่งนี้ก็คงออกมาในแนวนี้นะครับ ผมอยากตั้งข้อสังเกตในข้อที่2ว่า เราไปมองโรงเรียนเนี่ยเราอย่านึกแต่ว่า เอาแต่ที่สุริยะเขาบอกว่าเอาแต่ตีเนี่ยนะครับ แล้วกลายมาเป็นเอาแต่ ผู้สร้างสรรค์ชุมชนสังคมนะครับเจ้าพวกเอาแต่เรียนนี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าให้เขาเอาแต่เรียนนี่ก็จะมีปัญหา แต่ว่าถ้าเด็กที่เรียนอย่างเช่นเด็กโรงเรียนเตรียมอุดมสมบัติผมอยากให้พวกผู้ใหญ่เรานึกถึงสมัยเราเรียนแล้วมีกิจกรรมอย่างเช่นวิทยาศาสตร์สัมพันธ์สังคมนิทัศน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้รันโดยเด็กเรียนทั้งนั้นครับ แล้วก็ทำให้เด็กเรียนเหล่านี้กลายเป็นเด็กที่มีลักษณะที่แบบว่าทำเพื่อชุมชนและสังคม เพราะฉะนั้นไม่ใช่แต่เด็กเอาแต่ตีครับ เด็กเอาแต่เรียนก็นี้กิจกรรมเพื่อที่จะ turn around ให้เขาเป็นเด็กที่ไม่ใช่เป็นเด็กที่เอาแต่เรียนแล้วกลายเป็นเด็กที่เอาตัวรอดด้วยการเรียนอย่างเดียวนะครับงั้นก็ เพราะในนี้ก็ผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่ใช้ได้ทั้งกลุ่มเรียนและกลุ่มไม่เรียนนะครับก็คือ ผมพบตัวอย่างในระบบโรงเรียนเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันเช่นโรงเรียนที่ครูใหญ่เขามีความสามารถในการเข้าถึงเด็กเนี่ยนะครับเขาจะหากิจกรรมให้เด็กกลุ่มที่เกเนี่ยทำเป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เช่นทำวงดนตรีหรือทำชมรมอะไรตามที่เขาสนใจแล้วก็ทำตามหลัก3ข้อเนี่ยนะครับคิดเองทำเองทำอย่างต่อเนื่องสืบทอดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเนี่ยก็ปรากฏว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นเด็กที่เป็นหัวโจกในการทำความดีแล้วก็คอยไปดึงเด็กอื่นๆ ที่เป็นหัวโจกในทางที่ผู้ใหญ่ดูรู้สึกเหมือนเสมือนว่าลบเนี่ยนะครับให้กลับมาบวกได้เพราะฉะนั้นอยากจะสรุปว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็นวัยรุ่นลบเนี่ยมันเป็นเพียงปรากฏการณ์เฉพาะหน้า นะครับถ้าให้โอกาสเขาได้บวกนะครับเขาก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็ประเด็นสุดท้ายผมอยากจะเสนอคือเรื่องการขยายผลนะครับ คือการขยายผลทางราบที่ดีที่สุดเนี่ยผมยังเสนอว่าน่าจะใช้เวทีระหว่างตำบลนะครับ เวทีที่ดีก็คือเวทีอำเภอเวทีจังหวัดครับอย่างเช่นถ้าเรา มี กิจกรรมอย่างเช่นที่อาจารย์นววิทย์ทำนะครับคือกิจกรรมที่เขาเรียกถนนเด็กเดิน ในระดับอำเภอจังหวัดแล้วก็เอาผู้นำของแต่ละตำบล มา หรือแต่ละอำเภอมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับมันก็จะเกิดแนวโน้มที่จะดึงเด็ก ให้มาทางบวกมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเรานึกถึงโมเดลสมัยก่อนแบบเวลาสังคมนิทัศน์วิทยาศาสตร์สัมพันธ์ก็อย่างเงี้ยฮะมันจะมาจากโรงเรียนที่ทำกิจกรรมเก่งๆก่อน 2-3 โรงเรียน ขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยจนในที่สุดเนี่ยมันกลายเป็น 20-30 โรงเรียน นะครับที่มีทีมเก่งๆในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อยู่ภายในโรงเรียนก็ผมคิดว่าในนอกระบบโรงเรียนก็คงใช้หลักการเดียวกัน
มันตรงกับที่ พวกเราเนี่ยอยากจะเห็นในสังคมก็คือหลายๆส่วนมาช่วยสนับสนุนกันนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมว่าผมเนี่ยก็เป็นคนโชคดีได้เข้ามาร่วมรายการนั้นนี้นะครับ ขอเรียนว่า <coughs> ในชัยภูมินะครับ ก็มี โรงเรียนที่เป็นหนองอยู่หลายหนองนะครับ หนองนาแซงมั่งนะครับ หนองแวงมั่งนะครับ มีหลายหนองและโนนก็มีนะครับ โนนอดก็มี โนนสะอาดก็มี โรงเรียนที่เป็นขี้ก็มีนะครับ ขี้เหล็กใหญ่ ขี้เหล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนทางสยามกัมมาจลว่า ถ้าหากท่านจะกระจายสิ่งเหล่านี้ไปทดลองที่ชัยภูมิ ท่านจะเลือกหนองไหนก็ได้นะครับ เรายินดีที่จะร่วมมือกับท่านนะเพื่อจะรับการสนับสนุนตรงนี้ แต่อยากจะเรียนว่า เมื่อทำแล้วเนี่ยทั้งสองหลวงเมื่อกี้ที่เราฟังมาเนี่ยท่านมีแนวทางที่จะทำให้โครงการของท่าน ยั่งยืนไปอย่างไรเนี่ยผมอยากจะฟังจากท่านว่าท่านมีแผนในการที่จะขยายงานของท่านไปจน5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ท่านตั้งโจทย์ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ถ้าใช้เด็กอ่ะ
นะครับตั้งโจทย์ให้นายกอบจ
ใช้เด็กเนี่ย มันจะมี
เนี่ยไปช่วยกันคิดซึ่งคราวหน้าชัยภูมิก็จะต้องนำโจทย์เหล่านี้มาเสนอท่านนะครับ
พัฒนาการสร้างเร็วของเด็กเร็ว ที่เด็กแก่เด็ก เพราะว่ากิจกรรมของเด็กมันจะเหมือนมันจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ถ้าหากว่า ท่านจะมีตุ๊กตาให้เราไป
เข้าใจกัน
คุยกันบ้างเนี่ยก็จะเป็นการดีนะครับขอบคุณมากครับ
ใช้ผู้ใหญ่มัน
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทั้งสองกรณีเลยนะฮะว่าเป็นการ ที่มีความคิดแล้วก็ทำ ในรูปแบบที่แก้ปัญหาเด็กนักเรียนนะฮะเด็กที่หลุดออกมาแต่ผมมีมุมมองอยู่อย่างในฐานะที่อยู่เป็นชาวโรงเรียนมาตลอดชีวิตราชการนะครับ ผมคิดว่า โรงเรียนนั้นนะมีเด็กหลากหลายปัญหา แล้วหลุดออกมาก็เป็นแบบเขียวอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะ ปัญหามันก่อเกิดอยู่ในโรงเรียน แล้วถ้าเกิดโรงเรียนเขาจับทิศทางได้ว่าการแก้ปัญหาของท้องถิ่นชุมชนเนี่ยเขาใช้วิธีการ มองปัญหาแล้วก็ร่วมลงมือด้วยเนี่ยโรงเรียนลองเอาไปใช้ ผมว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ยคนที่แก้แล้วนะแล้วก็ไม่หลุดออกมาเป็นปัญหาเหมือนเขียวที่เคยเป็น ผมว่าคุณครูในโรงเรียนของเมืองไทยเราเนี่ย จำนวนมากเลยนะฮะ นับหมื่นนับแสนนะฮะที่เขาแก้ปัญหาเด็กได้ ผมเคยไปเจอพบคุณครูสอนดีอยู่ตอนนี้หลายที่มากเลย ล้วนแต่ว่าเขาได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตที่ ยุ่งยากใจมาเป็นครูที่ดีด้วย ส่วนใหญ่นะฮะที่พูดกันนะก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นครูที่ดีได้ดูเด็กได้เนี่ยก็เพราะว่าครูของเขาดี ครูในโรงเรียนเขานะเห็นตัวเขา เห็นว่าเขาเป็นคนมีปัญหาเห็นว่าเขาเป็นคนยากจนแล้วก็หยิบยกมาแก้ปัญหาจี้จุดถูกดึงเขาขุดออกมา จากปัญหาที่ไม่เรียนหนังสือที่จะหลุดออกไปแล้วเขาก็เป็นคนดีได้ เห็นชัดนะฮะผมจึงเทียบเคียงเอาไว้ให้เห็นว่าการที่เขียวเป็นกรณีอย่างนี้หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ร่วมมือกันทำที่สุพรรณบุรีในเคสของสุพรรณ ผมว่ามีคน อยู่เบื้องหลัง สำคัญมากเลยอย่างกรณีของเขียวเนี่ยผมดูชื่อนะฮะชื่อนี้น่าจะเป็น อาจารย์สมเกียรติ ที่เขียวก็พูดถึงว่ามองเห็นเขาไง มองเห็นว่าตัวเขานะมีปัญหา แล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาของชุมชนได้ คือสามารถมองเห็นจุดแล้วดึงเขามาได้ คนคนนี้สำคัญมาก แต่ว่าคนเดียวไม่พอไงฮะ จะต้องอาศัยท้องถิ่นที่มีพลังของเงินนะ มีบารมีของเรื่องของการเชื่อมต่อดึงทรัพยากรมาได้ ท่านนายกอบต.ก็จึงเป็นคนสำคัญอีกเช่นกัน ถ้าไม่มีนายกอบต.ที่จะช่วยสนับสนุนผมก็ว่าก็เดินยาก การเชื่อมโยงของชุมชนที่ว่าเนี่ยผมมองไปที่โรงเรียนโดยตลอดนะว่าโรงเรียนก็เหมือนกัน ถ้าคุณครูไม่ใส่ใจ เด็กก็จะหลุดออกมาอีกเยอะมาก ทีนี้คุณครูที่ใส่ใจถ้าผู้อำนวยการโรงเรียนไม่เอาเรื่อง คือไม่เห็นว่าสำคัญไปทำตามค่านิยมตลอดเวลา ค่านิยมที่ว่านี้ก็คือตอบสนองสังคมผู้ปกครองที่อยากจะให้ลูกเรียนเรียนเรียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทักษะชีวิตก็ดีเรื่องของวิชางานอาชีพก็ดีที่มีอยู่ในหลักสูตรแท้ๆ กระทรวงศึกษาธิการเราก็กำหนดมาหลักสูตรแกนกลางมาอย่างผมว่าดีนะฮะในส่วนที่หลักสูตรที่เปิดไว้แต่เราหยิบมาใช้ไม่ถูกเท่านั้นเองเราก็ไปมุ่งแต่เรื่องของวิชาหลักๆคือฟิสิกส์เคมีชีวะหรือไม่ก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษเท่านั้นส่วนวิชาทักษะอาชีพวิชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เด็กเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องสุนทรียศาสตร์ทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาศิลปะ อย่างเงี้ยให้ความสนใจน้อยมากโดยเฉพาะโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนยอดนิยม นั้นสังคมก็เลยต้อง เหมือนถีบเด็กทิ้งออกไป เหลือแต่คนเก่งๆเอาไว้ แล้วเด็กเก่งๆเนี่ยใช่ว่าเขาจะไม่มีปัญหานะครับบางทีเขาก็มีปัญหาเยอะและคนเก่งเนี่ยถ้ามีปัญหามีแรงด้วย ความคิดต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นผู้นำในทางลบเนี่ยได้แรงกว่าคนอื่น ผมคิดว่าในโรงเรียนไม่มีส่วนสำคัญที่จะมองกรณีศึกษาสองกรณีนี้แล้วก็นำไปจัดเรื่องหลักสูตร หลักสูตรวิชาชีวิตก็ดีหลักสูตรทักษะอาชีพก็ดีมีอยู่มันจัดการได้ เพียงแต่ว่าเราจะบูรณาการอย่างไรและถ้าบูรณาการดีเหมือนสองกรณีนี้ก็คือไปดึงชุมชนดึงคนท้องถิ่นที่เขาเก่งๆและมีใจเอามาร่วมด้วยช่วยโรงเรียนโรงเรียนก็จะสบายขึ้นอย่างโรงเรียนสองโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนครอบครัว นี้กับโรงเรียน หนองอียอเนี่ยผมคิดว่าโรงเรียนสบายขึ้นนะครับเพราะว่าบุคลากรโรงเรียนมีน้อยโรงเรียนทำไม่ไหวครูโรงเรียน ไม่สามารถที่จะสอนได้ทุกวิชาแต่ถ้าบูรณาการและ ดึงท้องถิ่นเนี่ยดึงผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยอย่างเงี้ยโรงเรียนก็สามารถที่จะประเมินเด็กนักเรียนนักเรียนก็จะได้ประโยชน์เยอะ มากมายนะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีน่าศึกษาที่ ผมคิดว่าน่าขยายผลด้วยวิดีทัศน์ชุดที่ทำได้ดีแบบนี้ฮะไปสู่ที่ท้องถิ่นต่างๆได้ร่วมด้วยช่วยแต่ว่าสำคัญที่โรงเรียนอย่างมากเลยครับโรงเรียนเนี่ย เพราะโรงเรียนมีเด็กเยอะฮะทั่วประเทศนี่โรงเรียนทั้งนั้นนะฮะเด็กทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนเข้าใจตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์ยิ่งนะครับ
ทั้งสองอบตนะฮะ อบตหนองสาหร่ายแล้วก็อบตหนองยอ ซึ่งผลงานของทั้งสองอบต ออกมาไม่เหมือนกัน แต่ก็นำไปสู่การพัฒนาเยาวชนพัฒนาคนไทยในอนาคต ทั้งสองแห่ง สิ่งที่คิดว่าอยากจะนำเสนอคือว่าทำอย่างไรถึงจะ เผยแพร่ แนวคิดลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่ายังมีอบตอื่นที่คงจะทำ แตกต่างจากสองอบตนี้ แต่ถ้าเราได้นำ VCD ของอบตเหล่านี้ เผยแพร่ไปสู่คนที่ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนี้ได้รับทราบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีก็ตาม ทางหนังสือพิมพ์ก็ตาม ถ้าสยามกัมมาจลหรือทางสสส หรือสรส เป็นคนนำสิ่งเหล่านี้ไปเผยแพร่ผมคิดว่า ท่านมีเงินมีค่าใช้จ่ายพอที่จะสนับสนุนการเผยแพร่ได้ ผมเข้าใจว่าคงมีอบตหลายแห่งที่อยาก จะเรียนรู้ว่า อบตที่เขาทำแล้วได้สำเร็จนี่นะ อย่างสองแห่งที่เราได้ดูวันนี้ คงมีหลายอบตที่อยากจะเรียนรู้จากท่าน แล้วก็คงจะเอาไปขยายผล และถ้าดูโครงสร้างการทำงานเนี่ย ของหนองสาหร่าย จะเอาทุกภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งการศึกษาทั้งสาธารณสุข ทั้งวัดทั้งผู้อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่ ในชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้อง ทางสื่อมวลชนก็อาจจะช่วย ขยายความคิดไปได้ ถ้าเป็นทางการศึกษาเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเอาวิดีโอนี้ไปเผยแพร่ในที่ประชุมผอ.เขตนะ แล้วก็ที่จริงทางอบต.ของท่านท่านก็มีสมาคมอบต.ของท่านอยู่ประชุมประจำปี เอาสิ่งนี้ไปเผยแพร่